ให้ยีราฟลูก ไปสิไปน้องใจไปซื้อจิ้มกับพ่อไป
เอาให้ทีละใบเหรอคะให้ไม่ให้เยอะๆเหรอ เออเขาไม่กลัวยีราฟอ่ะ เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลยมาให้ด้วยกันเร็ว
เข้าไปดูกับน้องนะ ระวังลื่นลงไปนะ เนี่ยน้องกินเลย
ครับป้อนด้วยกันครับป้อนด้วยกัน
กลัวไหมอ่ะหนูป้อนแล้ว
สาวสาวให้อะ
เออ อ่ะหนูป้อนหนูป้อนเนี่ย
อ่ะ
นะขอบคุณครับก่อน
นี่ครับลองเอาป้อนสิ
โอ๊ย เดินลิ้น เห็นลิ้นมันไหมลิ้นมันไหม
<laughs> มันให้จับไหมเนี่ยไม่ให้จับอ่ะ ไม่ยอมให้จับ